ครับสวัสดีนะครับช่องตะไบ Channel นะครับ เช่นเคยวันนี้ มี งานมาฝึกใช้แอปพลิเคชันนะครับในการเขียนโปรแกรม CNC มาฝากนะครับ ก็จะได้ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้นะครับ ก็ศึกษาผ่านแอปได้ผม ทดลองใช้แล้วก็โอเคนะครับ ให้เราเขียนโปรแกรมได้นะครับ ส่วนเรื่องหน้างานเขาว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้ฝึกกัดชิ้นงานนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมี <coughs> ส่วนโค้ง R นะครับ ก็เป็นการฝึกเดิน G01 นะครับ G01 G02 นะครับ แล้วเวลาผมเขียนโปรแกรมเช่นเคยนะครับ เวลาผมเขียนอันนี้ มันจะเป็นงานกัดงานด้านนอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับแล้วเวลาผมจะเขียนโปรแกรมหรือว่าจะคีย์โปรแกรมในมือนี่ผมก็จะทำจุดกำเนิดก่อน จุด start point มันนะครับ จุดที่ดอกกัดมันจะเข้า นะ ดอกมันจะเข้าไปตัดเฉือนชิ้นงาน กาดูไอดี นะ ผมก็จะกำหนดตรงนี้ นะครับ กำหนดตรงนี้ดังนั้นเวลาเรากำหนดตรงนี้ เราก็คิดถึงขอบงานแรกที่เราจะเดินไปด้วยนะครับ อย่าง ผมจะใช้ดอกกัดสักนะ ดอกกัด diameter สัก16 มิลก็ได้นะครับ ผมจะใช้ดอกกัด 16 มิลนะครับ ดังนั้นตรงนี้ ระยะจากตรงนี้มาถึงนี้นะครับ ผมต้องมากกว่า 16 นะครับ มากกว่าเขียนไง <laughs> นะต้องมากกว่า 16 นะครับนะ จากขอบมาถึง center นี้ต้องมากกว่า 16 ผมก็กะเอาคร่าวๆง่ายๆเอานะครับนะผมก็เอาไปสัก 25 ก็ได้นะครับนะ ห่างไป 25 นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น y ลบ25นะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็กะเอากลางกลาง center นะครับนะดูระยะงานตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นเส้นตรงมันเข้าได้หมดนะครับนะเข้าเป็นเส้นตรง ตัวนี้ก็ 100 นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจุด start point นะครับนะกำหนดว่าเป็น st start point กันแล้วกันเสร็จ เวลาผมเดินไปเนี่ย เวลาดอกกัดเดินไปนี้นะครับนะเราจะสั่งให้มันด้วย G41 นะครับ ผมใช้ 41 อย่างเดียวนะ ผมไม่ค่อยใช้ 42 หรอกนะครับ นะ พอ 41 อย่างเดียวแล้วผมจะจำได้เลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันเป็นงานด้านนอก เวลาผมมานี้ผมก็จะออกมาตามวิ่งไปตามเข็มนาฬิกา นะครับ นะแต่ถ้าคุณไปนี้แล้วคุณมานี้จาก 41 มันจะกลายเป็น 42 แค่นั้นเองนะครับ มันเป็นทิศทางกลับกันแค่นั้นเอง นะแต่เวลากัดออกมานี่ G41 เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ up cut down cut ไอผิวมันจะสวยกว่านะครับ นะนั่งไปเดินมานี้ แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะตีโค้งมานี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้อันนี้ก็ตีโค้งมาอันนี้ก็01มาอันนี้ก็จะเป็น02นะครับมาตรงนี้มาตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็มานี้ อันนี้ก็02นะครับ02เสร็จก็01มาตรงนี้แล้วก็วนกลับมาคืนแล้วก็ M99 นะครับอ่ะตัวนี้จะเป็น sub โปรแกรม เดี๋ยวลองไปเขียนดูนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันดูนะครับวันนี้ ครับแล้วก็มาเขียนในแอปพลิเคชันกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรากัดโดยใช้ค่า offset นะครับเราจะใช้ค่า offset ค่า d ในการ คุมงานให้มันได้ขนาดตามแบบที่เราต้องการนะครับ new โอเค ตัวนี้ก็ กำหนด tool ก่อนนะครับ กำหนดชิ้นงานก่อน ชิ้นงานเท่าไหร่200ไว้200นะครับ ตัวในส่วนตัว deep ก็100ชิ้นงานก็จะออกมาลักษณะนี้ นะครับนะหนา เอาหนา30ผมใส่ความหนา30นะครับ แล้วก็ จุดศูนย์งานนะครับจุดศูนย์งานอยู่หัวมุมนะครับ จุดศูนย์งานอยู่หัวมุม Z อยู่ข้างบนนะครับ โอเค Escape ออก tool เอา tool หนึ่งเป็นเอาเป็นดอกกัดนะครับ diameter เท่าไหร่เมื่อกี้16เนาะ3 4 5 16ตัวนี้ก็บวกสักหน่อย ให้ L3 มันสูงสูงหน่อยนะครับ โอเค ครับ แล้วก็ coordinate table นะครับนะ เนี่ยที่เขาเรียกว่าค่า D คือตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับอย่างในแอปนี่ก็คือเขามันจะคำนวณให้เราเลยนะครับว่า ค่า D ก็คือ นะครับค่า D ค่า H นี่มันจะมาอยู่รวมกันนะครับ ก็คล้ายๆกับ ของจริงนั่นแหละแต่ ตัวแอปมันจะปรับไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นเลขตัวเต็มเลยนะครับอย่างเนี้ยดอก16นะครับครึ่งหนึ่งก็จะเป็น8มิล นะค่าชดเชยของมีดนะครับ ต่อไปก็เอาเขียนโปรแกรม ก็จะมีอยู่2โปรแกรมนะครับตัวนี้เป็น main O 0001 กับ O 0002 นะครับ เขียน main กันก็ได้ เขียนแบบ ผมไม่ใช้ ต้องใช้ T นะครับในแอปต้องใช้ T ด้วยนะ T T1 นะครับ เขียนตามผมไปเลยนะครับผมไม่อธิบายนะครับ M06 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มของ ดอกกัดที่จะไปลงนะครับ ที่ผมเรียกว่าจุด start point นะครับ จุดเริ่มต้นก็คือ x 100 y ลบ25 จุดนะครับ ตัวนี้คือจุด start point นะครับ ต่อไป sub โปรแกรม m 98 m 98 p อะไร ใน p 0002 นะครับ กัดครั้งละลงละครั้งละ 5 มิล ก็ 6 ครั้ง L 6นะครับ L 6 L V แค่นี้ครับ แล้วก็ยก tool ขึ้นนะครับ พอเสร็จ sub โปรแกรมก็ยก tool ขึ้นนะครับ G 90นะครับ ใส่ G 90ก่อนแล้วก็ใส่ G 00นะครับ ยก Z ไปก่อน Z 100นะครับ แล้วก็ปิดน้ำหล่อเย็นนะครับ M 08เอ้ย M 09หรือ M 9ก็ได้นะครับนะ แล้วก็ ปิดหัว spindle ด้วย M 05นะครับ U B เตอร์แล้วก็เข้า home กลับบ้านนะครับ G 91 G 28นะครับยก Z ก่อนให้ Z มันออกไปก่อนนะครับ Z 100 เอ้ย Z ให้ Z โค้งก่อน Z Z 0 Z 0 Y Y 0 EOB Enter แล้วก็จบโปรแกรม M 30จบอ่ะอันนี้คือ main ไปไหนละ อันนี้คือ main โปรแกรมนะครับนะ ต่อมาถ้าโปรแกรมที่02นะครับ นะเหมือนเดิม ถ้าเราใช้แบบ G 17 18 19นะครับนั่นที่เขาเรียกกันอย่างเราส่วนมากเราใช้ G 17ก็คือสั่ง Z นี่มันลงนะครับ อ่ะ G 91นะครับ G 01นะครับZ ลงทีละเท่าไหร่Z เมื่อกี้เราคิดลบ5มิลเนาะนะครับบางทีในงานจริงไม่ได้นะ5มิลนะครับอันนี้เป็นแอปนะครับเพื่อความรวดเร็วเนาะเพื่อความรวดเร็ว นะครับF นะมี G 01ก็ต้องมี F นะครับนะ ผมใส่ F แรงๆเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับEnter ต่อมาเราก็สั่งมันกินตรงนี้ครับที่จะตัดเฉือนที่งาน G 90นะครับ นะ G 90 G 41ตัวนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับใช้ 41อย่างเดียวเหมือนผมนี่แหละง่ายสุดแล้วนะครับ G 41แล้วก็ไปที่ Y 0นะครับ ด้วยค่า offset อะไร D 1นะครับนี่มันจะไปอ่านค่า offset ของ D 1 8มิลตรงเนี้ย8มิลเมื่อกี้ที่เรานำไปนะครับนะ อันนี้ก็ใส่ F ผมใส่ F เยอะๆนะครับเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วในการทำงานของแอปนะครับไม่งั้นมันช้านะครับ แอป 1,000 เอา feed 1,000 เลย นะ หลังจากนั้นก็จะมาถ้าเป็น G41 กินนอกบอกเลยไปตามเข็มนาฬิกานะครับง่ายนะครับต่อมาเราก็ไล่ตามจุดเลยนะครับนะ x เท่าไหร่ เดี๋ยวผมขึ้นตัวเองมาให้เนาะ นะครับ x 20นะครับx 20 EOB enter ต่อมา มันจะเดินโค้งนะครับก็เป็น G 02นะครับอย่างของฟานัดมันใส่ค่า i เลยนะครับไม่ต้องไปใส่ ij อะไรนะครับบางคนคำนวณได้เป็นคำนวณยากนะครับ G 02 x 0 y เท่าไหร่ y 20 y 20 r อยู่ไหน r อยู่ไหน r เท่าไหร่ r 20นะครับอันในแบบงาน r 20นะครับ จุดแล้วก็ eob ผิด eob กับ enter นะครับนะพอ g 02เสร็จเราจะเดินไปเส้นตรงแล้วก็ต้องใส่เป็น g 01ให้มันนะครับนะ g 01ไปที่เท่าไหร่นะ ไปที่ y 80 จุดนะครับนะ eob enter นะครับต่อมาพอมันจะเดินโค้งนะครับก็ใส่ไป g นะ02นะครับนะ g 02ไปที่ตำแหน่งสุดท้ายที่มันจะไปถึงก็คือไปที่ตำแหน่งของ x x 20นะครับนะ x 20 y เท่าไหร่ y 100 แต่ไฟล์ดีนะครับที่ผมใช้มาคือตรงนี้แหละ R นะครับ R เท่าไหร่ R 20นะครับ D E V Enter นะครับนะ ต่อมาก็เป็น G 01นะครับ นะ G 01มาที่ตำแหน่งเท่าไหร่ X 180นะครับ X 180จุดนะครับ EOB ใส่แกนเดียวก็ได้นะครับบางทีไม่ต้องไปเขียน2แกนหรอกนะครับนะ x 180แล้วก็วิ่งวนโค้งนะครับ G 02ไปที่ตำแหน่ง x 200 x 200 y 80 y 80ด้วยค่า r เท่าไหร่ r 20นะครับแล้วก็ eob enter นะต่อมาก็เดินเป็นเส้นตรงนะครับ นะ g 01นะครับ g 01แล้วก็มาที่ตำแหน่งของ y y 20จุดนะครับนะแต่แกนเดียวพอต่อมาเดินโค้งก็ g 02นะครับนะอะไร x x ครับที่180จุด y y อะไร y 0นะครับดู แกนให้ถูกนะครับนะด้วยค่า r เท่าไหร่ r 20 eob enter นะครับแล้วก็ g 01นะครับมาที่ตำแหน่งที่ตำแหน่งเราเริ่มเข้านะครับก็คือ x 100 y ใส่แกนเดียวพอ นะครับมาที่ x 100นะครับแล้วก็ eob enter แล้วก็สั่งยกเลิกค่าชดเชย g 41 42ก็ด้วย g 40นะครับ g 40นะครับ มาที่ตำแหน่งจุด start point ก็คือ y อะไร y ลบ25จุด eob enter แล้วก็จบ sub โปรแกรมแล้วก็จบด้วย m 99คือมันจะกลับไปวนลูปอ่านอีกรอบอ่านตามจำนวนที่เราใส่ว่าเราจะให้มันวิ่งกี่รอบ นะครับอ้าว โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูการรันชิ้นงานเลย นะครับ ชิ้นงานมันเล็กหน่อย โอเค มันเป็นไร มันบอกว่า error อ๋อ นะครับผมใส่ผิดนะ ลองไปแก้นะครับอยู่ไหน สร้างโปรแกรม นะตรงนี้ใส่ผิดไหมครับ แก้ไหม จาก G1 G 01นะครับ โอเค บล็อก M99 ตรงไหนผิดอีก M99 G40Y ลบ M99 ทำไมตรงไหนผิดตรงไหนผิด ตรงไหนมันผิด Error Order of อ๋อ ซับโปรแกรมผิด นะ M98 M98 P 0002 L6 รอบก็ถูกแล้วตรงไหนผิดอีก ทีละทูนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะลงมา อยู่เหนือชิ้นงาน นะครับ เนี่ย ลงมาอยู่เหนือชิ้นงานเท่าไหร่100ลงมาอยู่เหนือชิ้นงาน5นะครับ แล้วก็มาจุด start point นะครับเนี่ยจุดเริ่มของดอกนะครับ จุดเริ่มของดอกที่จะกินงานนะครับจุด start point ที่ผมบอก นะครับ จุด start point ตรงนี้นะครับที่มันจะเริ่มกินงานเนี่ยนะครับ ตัวนี้ลงไป Z0 วิ่งไปอ่านซับโปรแกรม วิ่งโค้ง02นะครับ เอาชัดๆกว่านี้ได้ไหม นะครับ วิ่งวน02นะครับ02 R20 01นะครับ02เวลา CNC มันวิ่งเนี่ย เวลา CNC มันวิ่งนะครับเวลาเส้นตรงเนี่ย เส้นตรงกับ เวลาวิ่งโค้งเนี่ยถึงจะใช้ F เท่ากันนะแต่ฟีดเวลามันเดินจริงๆจะไม่เท่ากันนะครับเวลามันเดินโค้งมันจะลดลงเปอร์เซ็นต์ลงไปอีกนะครับในการเดินก็คือเดินช้าลงกว่าปกตินะครับ เดินโค้งนะครับ เนี่ยเดินโค้ง เดินตรงเซตนะครับ ต่อมามันจะยกเลิกนะครับนะ G40 ที่ผมบอกนะครับ นะ มันจะเดินออกมาไหมครับนะ เดินออกมาเห็นไหมครับตรงหัวมุม G40 Y -25 และ M99 นะครับ แล้วมันก็ กลับไปรันใหม่ อ้าวปล่อยยาวเลย เดี๋ยวผมจะรันยาวดูเลยทีเดียว นะครับ สังเกตไหมครับ เวลามันเดิน 01 กับ 02 ความเร็วมันจะไม่เท่ากันนะครับแอปนี้เขาทำมาดีเหมือนกัน นะครับเขาทำตรงนี้ได้ ลองไปดูครับเขียนโปรแกรมทำการงานนอกขนาดนี้ครับ อันนี้มันการอะไรให้การงานครับของอีกนะ1 2 1 2เนี่ยครับ ลองท้าย กันไว้30 50 50หัว โอเคครับเรียบร้อย นะครับนะเห็นชิ้นงานไหมนะครับชิ้นงาน ก็จะออกมาตามแบบนะครับชิ้นงานก็จะออกมาตามแบบเลยไหมครับ ซูมไปอีกได้ไหม อีกหน่อยสิ <laughs> มันไม่ซูมแล้วนะครับนะครับ ก็ลองไปฝึกเขียนโปรแกรมดูนะครับนะ แล้วก็ ทดลองใช้กับแอปตัวนี้ก็ได้นะครับนะ G Code ผมว่าก็โอเคพอเข้าใจนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้กัดงานสี่เหลี่ยมแบบมีโค้ง R นะครับก็คอยติดตามรับชมต่อไปนะครับในการใช้แอปพลิเคชันของ งานกัด CNC Milling นะครับนะฝึกทักษะกันนะครับใครที่อยากจะเรียนรู้ใครที่อยากจะเป็นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะใครไม่เข้าใจยังไงก็ทักมาทางเฟซผมได้นะครับจะง่ายสุดนะครับ อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ